ค่ะทุกคนพี่ June นะคะ นี่พี่ June กำลังต้มกะทิฟักเขียวนะคะ ใส่ปลาย่างนะคะ คือตอนนี้พี่ June ก็ไม่ค่อยจะกล้ากินหมูกินเนื้อสักเท่าไหร่นะคะ เพราะซื้อมาก็กลัวติดโรคก็คือเน้นไปอย่างนี้ เอาที่ตัวเองชอบนะคะ ก็เลยทำเมนูนี้ คือทางภาคใต้เขาก็แกงกันบ่อยนะคะ แต่ว่าทางจังหวัดอื่นพี่ June ก็ไม่รู้นะคะแล้วเดี๋ยวนี่พี่ June ก็ใส่ทุกอย่างไปแล้วนะคะ เครื่องปรุงอะไรพี่ June ก็ทำไปทุกอย่างแล้วก็ตอนนี้เหลือแต่ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ ให้เดือดนิดหน่อย เดี๋ยวพี่ June เพิ่มเร่งไฟนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้มันเดือด แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ วุ้นเส้นที่แช่ไว้แล้วนะคะ นี่นะคะก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปเดี๋ยวสักพักนึงก็ปิดไฟเลยค่ะ นี่พี่ June ก็ปิดไฟเลยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเปิดไฟเร่งไฟขึ้นไป มันก็จะทำให้วุ้นเส้นอ่ะ มันเปื่อยแล้วก็เส้นมันพองนะคะ ทุกคน ใส่ลงไปค่ะ นี่นะคะ เมนูง่ายๆสำหรับนี้นะคะ วุ้นเส้นก็นุ่มแล้วนะคะ แป๊บเดียวปิดแก๊สใส่ลงไปนะคะ คนเข้ากันแล้วนะคะ น้ำก็เป็นสีแดงน่าทานแล้วเดี๋ยวก็ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ ผักชีนิดหน่อยก็ทานได้นะคะ เมนูสำหรับวันนี้นะคะ ต้มกะทิฟักเขียวใส่ปลาย่างค่ะ